มาครับทุกท่านคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมทำเกี่ยวกับ costume แล้วนะครับ แต่เป็นคลิปที่ถือว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยมั้งนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ไปทำการสุ่ม costume เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามีเยอะประมาณนึง เราก็ต้องอยากได้ costume ระดับแข็งแกร่งที่มากกว่า หนึ่ง ดาว สอง ดาว หรือ สาม ดาว นั่นก็คือ หก ดาวนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า costume ห้า ดาวนะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับวิธีการทำ costume หก ดาวแบบดีเยี่ยมเลยนะครับ มาที่ Omega Center เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเนี่ยส่วนมากเราจะทำที่ Omega Center นะฮะ ก็เลือกตรงนี้ฮะ Location นะครับ แล้วเราก็ไปเครื่องอัปเกรด costume เขาก็จะบินไปให้เรานะครับ ถ้าตัวไหนบินไม่ได้ เขาก็จะวิ่งมา แล้วก็กด dash นิดนึงให้มันเร็วขึ้นนะฮะ โอเค มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามีให้เราทำสองอย่างคือ หนึ่ง อัปเกรด costume สอง หลอมนาโน costume ผมจะมาพูดทั้งสองแบบเลย แต่แบบที่หนึ่งก่อนละกัน เรื่องอัปเกรด costume ทำยังไงถึงจะไปให้ costume มีถึง หก ดาวด้วยกันนะครับ อย่างผมตอนนี้ก็จริงๆก็ไม่มีหรอกนะครับ หก ดาว แต่ผมก็ได้ไปดูได้ไปศึกษามานะว่ามันจะทำยังไงถึงจะได้ หก ดาวนะครับผม อ้อและอย่าลืมนะครับ costume ที่ดีคือ costume พื้นที่ครับ นี่เลยมาดูนะครับ จะเห็นได้ว่าทุกอันเลยยกเว้นอันนึงครับ ซ้ายล่าง เห็นไหมหนึ่งดาวเนี่ย เดี๋ยวผมจะคลิกนะฮะ นี่อันนี้นะครับ เห็นไหมที่ผมคลิก มันมีปุ่มอะไร ปุ่มล็อกอยู่เห็นไหมรูปล็อกแม่กุญแจครับผม อันนี้คือ costume ที่ดีนะ เพราะว่าอะไรมันคือ costume ของพื้นที่ต่างๆนะครับ พื้นที่ A พื้นที่ B พื้นที่ C นะครับ ก็คืออ้างอิงมาจาก New Star City นะครับ อ้างอิงมาจาก Midgardia อะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้าใครเริ่มที่จะทำหรือว่าผสม costume อะไรเงี้ย แนะนำให้เป็น costume พื้นที่นะครับผม จะแจ่มนะครับ แม้ว่ามันจะดาวน้อยก็เถอะแล้วก็ค่อยมาอัพตามที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้นะครับ วิธีอัพก็คือนี่ครับ เราเลือก costume ที่เราต้องการมานะครับ เขาก็จะบอกว่าถ้าอัปเกรดแล้วเนี่ย พลังโจมตีเติมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะนะครับ ก็เลือกเลยนะครับผม อันนี้เลย นี่ ใช้ทั้งหมด ห้า ชิ้นต่อการอัปเกรด หนึ่ง ดาวนะครับผม ก็อย่างนี้ผมเลือกไปใช่ไหมครับ ก็ใช้ระดับเดียวกันนะ อันนี้มัน หนึ่ง ดาวก็เลือก หนึ่ง ดาวอีก ห้า อันนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าใช้วัตถุดิบอะไรอีกนะครับ อันนี้นั่นเองนะก็เป็นอนุภาคเวอร์เยี่ยมไร้เสถียรกับอนุภาคเวอร์เยี่ยมเสถียรภาพนะ อยากรู้ว่าไปหาไอตัวนี้ได้ยังไงนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ คลิป costume นะครับ ผมมีทำบอกไว้แล้วนะ รบกวนเพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ พร้อมทั้งวิธีหา costume นะครับ หนึ่งถึงสาม ดาวเลยนะ ไม่ต้องมาทำเองนะครับ ไม่ต้องไปรอเมื่อไหร่ว่าจะได้ costume นะครับผม ก็อันนี้ก็กดได้เลยนะครับ อันนี้ใช้ ยี่สิบ กับหนึ่งอันนะครับ แล้วก็วัตถุดิบอีกห้าอัน กดเลย อ่า เพียงเท่านี้จากหนึ่งดาวมันก็เป็นสองดาวนะครับทุกคน ก็ได้ costume อันใหม่เรียบร้อย ซึ่งถ้าอยากอัพจากสองดาวไปสามดาวเนี่ยเราก็เหมือนเดิมเลย นี่นะครับ คลิกเลือกแล้วก็เอาเลือกมาให้ครบห้าอันตอนนี้ผมยังไม่มีก็เลยทำไม่ได้นะครับผม อ่า ซึ่งการที่จะได้หกดาวเนี่ยก็คือเราแค่ไปทำว่าสองดาว อัปเกรดไปสามดาว สามไปสี่ สี่ไปห้า ห้าไปหกนะครับผม ก็จะได้ costume หกดาวนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิธีเดียวแล้วก็วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะสำหรับการทำ costume หกดาวนะครับ โอเค จากนั้นจากนั้น ถ้าเพื่อนๆมีหกดาวแล้วนะครับ แล้วบังเอิญทำหกดาวได้ประมาณสองอันเลยนะ มาดูกันว่าเอามาทำอะไรได้ต่อ นี่ครับ หลอม nano costume ครับผม ไอหลอม nano costume เนี่ย คือการเอาหกดาวสองอันที่เหมือนกันนะครับ มารวมกันนะ แล้วมันจะได้หกดาวเหมือนเดิม แต่ว่าดาวมันจะเรืองแสงทีละดาวไปเรื่อยๆ จนถึงหกดาว ซึ่งต้องบอกไว้กันเลยว่าไอ้หลอม nano costume เนี่ย น่าจะยากนะ เอาจริงๆ แค่เราทำหกดาวอันเดียวอ่ะ เราต้องทำให้ครบเซตสี่อัน มันก็ยากพอแล้วนะ อันนี้ต้องทำหกดาวคูณสอง ไม่ใช่คูณสองสิ หกดาวชิ้นหนึ่งใช่ไหม อัพได้หกครั้ง ก็เท่ากับต้องหาหกดาวเจ็ดอันนะครับ ซึ่งผมว่า ยากอะยากจริงนะครับผม คิดว่าน่าจะยากอยู่ แต่สำหรับสายเปย์หรือว่าอะไรมันมีให้สุ่ม costume ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ก็ต้องใช้ตังค์มหาศาลเลยนะครับ ไม่แนะนำเลยนะสำหรับหลอม nano costume นะครับผม ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับ อ่า นี่เราใส่กันหน่อยสำหรับ costume นะครับผมทำยังไงให้มันถึงหกดาวนั่นเองนะครับผม เฮ้ยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ มีเพียงเท่านี้ครับ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ costume จริงๆแล้ว หรือว่ามันมีอย่างอื่นอีกผมไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่เข้าใจก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าชอบแล้วก็ฝากกดติดตามอีกทีนะ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน บ๊ายบาย